ฉันจะไปคุย business ที่ United States ฝากพวกเธอดูแลบ้านหลังนี้ด้วย
เราสามคนจะมาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยกัน ใครเป็นแม่บ้านมิทราบคะ พวกเราทุกคนอ่ะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะฉันไม่ขโมยไวน์ในตู้คุณชอบมา
อย่าลืม ขโมยเลยเหรอ
มันเป็นของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ฉันเป็นคนซื้อ
ฉันเป็นคนปอก
แต่ฉันเป็นคนซื้อ
แต่ฉันไม่สน
มันจะ กินคนเดียวหมดได้ยังไง
นี่ เอาเลยเอาเลยกินไหมกินไหม
นี่สกปรก
กินสิก็อยากกินไม่ใช่เหรอเอาไหมเอาไหม
นี่ เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ย
ก็เนี่ยดูสิฉันเป็นคนซื้อมาแท้ๆก็มาแย่งกินจนหมดเลย
แต่ฉันเป็นคนปอกนะ
แต่ฉันเป็นคนซื้อ
ฉันเป็นคนปอก
หยุด อะแบ่งกันกินคนละครึ่งแล้วก็เลิกกัดกันได้แล้วเป็นหมาหรือไงรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานบ้านต่อ
ทำมาเป็นออกคำสั่งอยู่มาก่อนแค่ไม่กี่ปีเอง
ดัดจริต
แต่ว่าไข่ครึ่งลูกเนี่ยฉันไม่กินนะ
ก็ดีฉันจะได้กิน กินไหมกินไหม นี่กินจริงเหรออ่ะงั้นก็กินพริกน้ำปลาไปนี่ ฉันกินเอง
กินคนเดียวเลยเนาะ ทำตัวเป็นเจ้าของบ้านที่แท้ก็เป็นขี้ข้าเหมือนกันนะเนอะ
จริงพี่มาอยู่ก่อนเราแค่ไม่กี่ปีเองอะสักวันหนึ่งเถอะพี่ฉันจะลองเป็นเจ้าของบ้านบ้าง
เอ้านี่ยืนมองฉันทำไมกันยะนู่นไปกวาดบ้านไปปัดให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
ทำให้เกียดฟังมัน
เออรำคาญหู
มองสวยไหมไม่รู้ รีบๆทำเจ้
โอ๊ย
โอ้ย
ใช้อยู่นั่นแหละ
ที่ฉันเรียกพวกเธอมาในวันนี้ฉันมีเรื่องจะบอก ฉันจะไปคุย business ที่ United States กับคุณอีลอน มัสก์
ท่านแม็ก
อย่าพยายามเลย ฉันจะไปนานหน่อยนะ ยังไงฝากพวกเธอดูแลบ้านหลังนี้ด้วย
ได้เลยค่ะคุณซอฟคิวสัญญานะคะว่าคิวจะดูแลบ้านหลังนี้อย่างดีเลยค่ะ
เสนอหน้าเป็นหัวหน้าพวกแกได้เลยค่ะคุณช็อปเดี๋ยวจ๋านะคะจะแบ่งงานให้ลูกน้องนะคะแบบเท่าเทียมกันเลยค่ะแล้วก็จะดูแลบ้านนี้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยค่ะคุณช็อป
เดี๋ยวยังไงฉันฝากพวกเธอด้วยนะ เพราะว่าพวกเธอดูแลบ้านหลังนี้ได้ดีที่สุดแล้ว
ได้เลยค่ะคุณซอฟ
ได้เลยค่ะ
เราไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันกลับมาฉันจะมีของฝากให้ทุกคนเลย
ดีค่ะคุณซอฟ
ได้ของฝากจากต่างประเทศ
เอามาฝากคิวเยอะๆนะคะ
ได้เท่ากันนั่นแหละ
แล้วรอบหน้าฉันมีแผนว่าจะพาพวกเธอทุกคนไปต่างประเทศด้วย แต่พวกเธอต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบก่อน ไปฝึกภาษาอังกฤษมานะ แล้วกลับมาฉันจะรอดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซอฟ
บ๊ายบายนะคะ หนังสืออะไร
หนังสือเล่มนี้เป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นพวกเธอไม่ได้ไปหรอก
เขาก็ให้ไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
บิส เหรอ ถ้ายังไม่ได้หัดพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะ อ่ะยืนทำไมไปทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำหรือยังเชิญ โห มั่นหน้ามั่นโหนก ถ้าเขาอ่านหนังสือเล่มนี้จบ
กาฟิล
อะไรคิว
เขาจะได้ไปต่างประเทศ
หันมาดูก่อนนู่นน่ะ
แต่ว่าจะไปประเทศใดดีว่า
สบายอยู่คนเดียวเลยเราสองคนมาทำงานเนี่ย
อ๋อ
คุณแม่บ้าน
ต้องไปโปรตุเกส
งานการไม่ทำแล้วมั้ง
ศรีสะเกษ
อืม
โปรตุเกส
เรายอมไม่ได้แล้วนะพี่
ภาษา
จะไปยอมได้ยังไงมากดขี่ข่มเหงกันอย่างเงี้ย
บ่ต่างกันดอก
จริงพี่
เป็นเจ้าของบ้านอยู่คนเดียว
สมองอีจานี่
เราก็ต้องเป็นเจ้าของบ้านด้วยไหม
ดีเรียบ
เอาเลยไหม
ไปเลย
ไป
ฮัลโหลฮัลโหลไฮฮัลโหลฮัลโหล
นี่
คุณแม่บ้าน
ตอนเนี้ยไม่มีหัวหน้าแม่บ้านแล้ว
แล้วก็ไม่มีลูกน้องต่อไปนี้เราสามคนต้องเท่าเทียมกันถ้าเธอสบายฉันก็จะสบายด้วย
ใครบอกแกสองคนมิทราบฉันก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยหัวทนโทษเนี่ยข้ามหัวข้ามหน้ากันเลยเหรอ
ไม่ได้ฉันไม่ยอมอยู่แล้วเนาะ
ใช่พวกเราไม่ยอมแล้ว
จะไม่ได้ได้ไงฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่ะจะยอมดีๆไหม
จะทำอะไร
ใจยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอฮะ
จ๊ะ
ก็ได้ฉันยอมพวกแกก็ได้เราสามคนจะมาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยกัน
ค่อยพูดง่ายหน่อย
โอเคไหม
ก็จี
ก็จีงั้นเดียว มาเชิญจ้าแต่ว่าฉันไม่แบ่งหนังสือให้อ่านหรอกนะให้ฉันอ่านจบก่อน
อ่านด้วยกันสิ
ฉันว่าฉันจะไปโปรตุเกสอะ
โอ้ โห ห้องใหญ่จังเลยอ่ะ ไปนอนเล่นดีกว่า ว้าว เอา ห้องก็ใหญ่เตียงก็นุ่มดึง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  อุ้ยนอนน่าจะสบายได้เลยอ่ะอุ้ยหมอนก็นิ่ม นอนดีกว่า
แอร์เย็นๆผ้าห่มอุ่นๆ ทีวีสักหน่อย ป้าบเขาให้ ฟิน
ฟูมนุ่มๆที่ฉันใฝ่ฝัน ขนมแอนด์ดูซีรีส์ นี่ นุ่มมาก คอลเลกชันใหม่ ของสาวอีสาน จุ๋งว้าวเย็นชื่นใจโอ้ยเย็นชื่นใจ เนี่ยอาบแดดเอาผัวฝรั่งอีกก็ จืด ไอ้คิวหยุดหยุดนี่ แล้วก็นี่ รสชาติไวน์เป็นไง ได้ปะ
อร่อย
อร่อย อร่อย
เป็นไง ไวน์อย่างเนี้ยอร่อยไหม
สุดๆเลย
ฉันไม่ขโมยไวน์ในตู้คุณชอบมา
ขโมยเลยเหรอ
ขโมยเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง แฟร์ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ แล้วอะ
เคล
เคล
มันเลอะดูสินะทั้งเสื้อผ้าทั้งของใช้อะเลอะเทอะไปหมดไปนางไก่อะเก็บค่ะ
แล้วไงอ่ะฉันไม่เก็บหรอก
ต้องเก็บนะแล้วไม่เก็บใครจะเก็บไปเลยไป
ก็พวกเธอสองคนนั่นแหละที่ต้องเก็บเพราะพวกเธอสองคนเป็นแม่บ้านไง
อ่า
นี่ตบปากเดี๋ยวนี้ตบตามอายุเลยนะใครเป็นแม่บ้านมิทราบคะพวกเราทุกคนอ่ะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
อ่า เออ อย่าลืมอย่าลืม
ฉันไม่ทำหรอกแค่นั้นแหละ
งั้น จ้างแม่บ้านไหม ให้มาเก็บของพวกเนี้ยที่มันเลอะเทอะอยู่เนี่ยแล้วเราก็อยู่สบายสบาย
อยู่สวยๆสบายๆ
กันสิ
ตลอด งั้น ไปค่ะ ไปจ้างแม่บ้านไปหาแม่บ้านมาเลย
ฉันเนี่ยนะต้องไปหา
ใช
ใช่
่
ไม่ฉันไม่ยอมหรอก
นี่ไม่ยอมไม่ได้นะคิวเพราะว่าฉันสองคนอ่ะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยว
ร้อน
แดดเผาอ่ะแกกระเทยลากควายอ่ะไปเลย
ไป
เออเออเออ
ให้ไวให้ไว
เดี๋ยวไอ้คิว ฉันเพิ่งเห็นแกเอาคือผ้าขาวม้าคอลเลกชันใหม่ฉันไปนุ่งทำไม
โอ้
ไอ้ แกได้ใส่กางเกงในไหม
ไม่ได้ใส่ลองซองอย่างนี้เลยคอลเลกชันใหม่เอาไปดมนะ
โอ้ย
หัวใจจ๋าจะแตก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ฉันเพิ่ง import มานะยะ
กองกองฉี หนึ่งปิดก่อน อุ๊ย สุดหล่อ ไปกินข้าวตังหมูหยองกับพี่ในบ้านไหม
คงไม่ได้หรอกครับ พอดีผมติดหน้าที่ของผมอยู่ ผมต้องไปทำหน้าที่ตัวเองก่อนนะครับ
ติดหน้าที่หรอเดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะโอเค ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
นี่มันเป็นคนใช้ของบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมาแต่งตัวเป็นเหมือนเจ้าของบ้านเลย
หูย บ้านแถวนี้ หลังใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะถ้าได้มาอยู่ก็คงดี รับสมัครแม่บ้าน1 คน สมัครค่ะ แม่บ้านมาแล้วจ้า
โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย สวัสดีจ้า
สมัครงานค่ะ
แม่บ้านใช่ไหม
แม่บ้าน
โอเคงั้นเดี๋ยวตามฉันมาด้านในเนาะ
โอเคเลยค่ะ
โอเค
โอเค
come on นี่พวกเธอสองคน คนนี้คือคนที่มาสมัครงานทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านเรา
คนนี้เหรอ
แนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ จะมาเป็นแม่บ้านค่ะ
จ้ะฉันชื่อคิวนะนี่กาฟิลนี่จ๋า
คิว กาฟิลจ๋า
โอ๊ย มันเรียกชื่อแบบนี้ไม่ได้นะมันต้องคุณคิวคุณฟิลคุณจ๋า ลอง
คุณคิว คุณฟิล คุณจ๋า
ต้องแบบนี้
รับเลยรับเลย
รับเนาะโอเคงั้นให้เริ่มงานเลยไหม
เริ่มเลย
ด่วน
ไปทำงานในห้องนู้นนะจ๊ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปล้างจานในห้องครัวแล้วก็ไปซักผ้าให้ฉันด้วย
เดี๋ยวแล้วก็ไปล้างห้องน้ำแล้วก็ไปขัดสระว่ายน้ำข้างหลังด้วยนะ
ใช่
แต่ว่าก่อนจะไปขอน้ำแก้วหนึ่ง <coughs> คอแห้ง
พอให้น้ำเสร็จกวาดบันไดหมดเลยมีฝุ่นเต็มเลย โอเคนะเริ่มงานได้เลยจ้า ไปเลย
ถูครัวเสิร์ฟน้ำกวาดบันได
ขอน้ำก่อนนะ
เร็วๆล่ะ
มางานแรก เริ่มเลย ทำไมมันรกอย่างนี้วะเนี่ย โอ๊ย เราจะไปทำคนเดียวหมดได้ไงเนี่ย
โอ้ยอิ่มจังเลย
ฉันจะของเสื้อผ้าอะไรอะ
ใหม่
คุณช็อป
โอ๊ย
โอ้คิวทับตีนให้ยังอีก
ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ พวกเธอไปไหนกันมาเนี่ย
ไปซื้อของใช้ส่วนตัวค่ะ ใช่ค่ะของใช้ในบ้านค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้าง
สะอาดหมดจดดูค่ะให้หนูเลียพื้นเลยก็ได้ค่ะ
ได้เหรอ
ได้จ้า
แล้วพวกเธอเป็นคนทำความสะอาดบ้านหลังนี้กันเองเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยก่อนจะ
ใช่ใช่ใช่พวกเราสามคน number one อยู่หรอค่ะ นี่มิวเธอไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะนั่นคุณช็อปเจ้าของบ้านนะ คุณช็อปคะคนนี้นะคะคือมิวค่ะเป็นแม่บ้านทดลองค่ะ
หรอ
ใช่
แม่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะเนี่ยคุณมิวเป็นแฟนผมเอง
ฮะ แฟนคุณช็อปเหรอ
ใช่เธออะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วเป็นแฟนคุณช็อปจะมาสมัครเป็นแม่บ้านทำไมคะ
ก็ฉันน่ะกะว่าจะมาดูแลบ้านแทนตอนที่ช็อปเขาไม่อยู่แต่พอมาถึงนะก็เห็นป้ายรับสมัครแม่บ้าน1คนทั้งๆที่ที่เนี่ยมีอยู่แล้วตั้ง3คน แล้วจะให้ฉันทำยังไงฉันอยากรู้ความจริงฉันก็เลยต้องมาเป็นแม่บ้านแบบนี้ไง
คุณช็อปคะคือว่าที่พวกเราทำลงไปอ่ะพวกเรา3คนอ่ะไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายกับคุณช็อปสักนิดเดียวเลยนะคะแต่เรา3คนอ่ะแค่อยากลองเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ๆ30 ล้านอย่างเงี้ยบ้างค่ะ
สวยๆเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะดุจะด่าจะว่าพวกเธอหรอกนะ จ๋า เธอเป็นพี่ใหญ่อะทำไมเธอไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆหรือว่าเธอเป็นหัวโจกในเรื่องนี้
ไม่ใช่นะคะคุณช็อปหนูไม่ได้เป็นหัวโจกนะคะ1 2 3โจก3ตัวเลยค่ะ3โจ๊กค่ะ
ต่อไปเนี้ยอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะเข้าใจไหม
คุณช็อปขอโทษนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณช็อป
ไปทำงานก็ได้แล้วไปแล้ว ชุดอะ นัดกันนิดนึงไปเปลี่ยนซะ
นัดแล้วนะคะคุณช็อปมันก็สีแดง
แต่ว่าคุณมิวเป็นแม่บ้านก็เหมาะสมเหมือนกัน
ใช่
นี่ ยังไม่สลดกันอีกเหรอจ๊ะ
ไปเร็วเลย
อันนี้ของใช้ค่ะ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะมิว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามคนนั้นมันคิดอะไรอยู่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเขาเป็นไงเดี๋ยวนี้เขาก็คงจะปรับตัวแล้วมั้ง คุณช็อปนี่ ไปหาแม่บ้านมาจากไหนคะเนี่ย อลวนกันจริงๆเลย
เห็นอย่างนั้นพวกเขาก็ทำงานให้ผมมาหลายปีแล้วนะ
เหนื่อยไหมกลับมาเดี๋ยวมิวไปนวดให้
ขอบคุณนะ